ญี่ปุ่นกับ OpenAI ขอบเขตของการใช้งานลิขสิทธิ์ในยุคปัญญาประดิษฐ์ ความกังวลใหม่ในยุคปัญญาประดิษฐ์ ลิขสิทธิ์และความคล้ายคลึง ในยุคที่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วการใช้ข้อมูลมีลิขสิทธิ์เพื่อฝึกสอนโมเดล AI กลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงโดยเฉพาะหลังจากที่สมาคมผู้จัดจำหน่ายคอนเทนต์ต่างประเทศของญี่ปุ่น CODA ซึ่งมี Studio Ghibli เป็นสมาชิกได้ยื่นคำร้องขอให้ OpenAI หยุดใช้ผลงานลิขสิทธิ์ของสมาชิก ในการฝึกสอนระบบ Sora สอง หลังพบวิดีโอที่สร้างโดย AI มีความคล้ายคลึงกับผลงานอนิเมะของญี่ปุ่นอย่างชัดเจน แต่ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญ และมันจะส่งผลต่ออนาคตของ AI และสร้างสรรค์ศิลป์อย่างไร ความคล้ายคลึงที่น่าสงสัย CODA ชี้ว่าวิดีโอที่สร้างโดย Sora สอง มีลักษณะใกล้เคียงกับผลงานอนิเมะของญี่ปุ่น ทั้งในด้านภาพศิลปะและองค์ประกอบฉาก ซึ่งบ่งชี้ว่าอาจมีการนำผลงานญี่ปุ่น ไปใช้เป็นข้อมูลฝึกสอนโมเดล AI โดยไม่ได้รับอนุญาตประเด็นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมาย แต่ยังเกี่ยวข้องกับความยุติธรรม และความเคารพต่อสร้างสรรค์ศิลป์ ระบบ Opt-out ทำก่อนขออภัยหลัง OpenAI มีระบบ Opt-out ซึ่งอนุญาตให้เจ้าของลิขสิทธิ์ยื่นคำร้องภายหลังหากไม่ต้องการให้ผลงานถูกใช้เป็นข้อมูลฝึกสอน แต่ CODA ยืนยันว่าระบบนี้ไม่สอดคล้องกับกฎหมายลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่น ซึ่งกำหนดให้ต้องขออนุญาตก่อนนำผลงานไปใช้กลไกนี้อาจนำไปสู่การละเมิดลิขสิทธิ์โดยไม่ได้รับอนุญาตล่วงหน้า ข้อเรียกร้องหลัก CODA เรียกร้องให้ OpenAI หนึ่ง หยุดใช้ผลงานของสมาชิก CODA ในการฝึกสอน Sora สอง โดยไม่ได้รับอนุญาตล่วงหน้า สอง ตอบสนองอย่างจริงจังต่อข้อร้องเรียนจากสมาชิกที่พบว่าผลงานถูกใช้หรือจำลองในระบบ ความกังวลต่อ Sora สอง Sora สอง สามารถสร้างวิดีโอคุณภาพสูงจากข้อความแต่การเปิดตัวมา พร้อมกับเสียงวิพากษ์เรื่องการใช้ข้อมูลมีลิขสิทธิ์ โดยไม่ขออนุญาตการปฏิบัติตามแนวทางทำก่อนขออภัยหลัง อาจนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมาย และความไม่เชื่อถือ เขตสีเทาของกฎหมาย ประเด็นการใช้ผลงานมีลิขสิทธิ์เพื่อฝึกสอน AI ยังอยู่ในเขตสีเทา โดยเฉพาะในสหรัฐกฎหมายลิขสิทธิ์ยังคงอ้างอิงตามกรอบเก่า ทำให้เกิดความสับสนในการประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีใหม่ สไตล์กิบลีและการจำลอง Studio Ghibli มีสไตล์ที่ไม่เหมือนใครกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้ผู้ใช้ AI สร้างภาพแนวกิบลิไฟแม้แต่ ซี อี โอ ของ OpenAI ก็เคยใช้ภาพแนวนี้เป็นภาพโปรไฟล์ยกคำถามว่าระบบ AI ของ OpenAI มีการใช้ผลงานเหล่านี้เป็นต้นแบบหรือไม่ คำถามสำคัญ กฎหมายลิขสิทธิ์ควรปรับเปลี่ยนอย่างไรเพื่อรองรับเทคโนโลยี AI วิธีใดที่จะสามารถสร้าง AI ได้ โดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้สร้างสรรค์ ผู้ใช้ควรมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลฝึกสอน AI หรือไม่ เรื่องนี้ยังคงเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในความคิดเห็น โดยเฉพาะในประเด็นที่อาจสร้างความขัดแย้งเช่น การปรับเปลี่ยนกฎหมาย และการใช้ข้อมูลฝึกสอน AI ที่เป็นเหตุผลในการสร้างสรรค์ศิลป์ใหม่ๆ